ช่องอะไรครับ
ไหว้เขาก่อนขอบารมี
พังอุ้มบุญครับสวัสดีครับ
ครับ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  อาเต้เอ้ย
ไปดิเร็ว
อ้าวพ่อใหญ่
มองกล้องมองกล้อง
เอ้ยตัวเองมาสิ มาสิ
ไม่เอา
พ่อใหญ่
โมเป็นอย่างหรอ
เอา เอาเอาเดิน พ่อใหญ่ขอบารมีนะครับ
ห้องบ่
ตามตัวพี่ไปด้วยสิ
ฮะ
บ่ได้
บอยท้องออกลูกไง
ยังไม่ได้แต่งงานเลยครับ
เอาเหรอ
ครับยังครับ เปิดไม่กลัวเราก็ต้องไม่กลัวเว้ย ไปเราทำช่าง
ง่ายเดินนะ
ค่ะ
เด็กคนตกมัน แข้งดินนี่แล้วนี่
นี่เดี๋ยวจี นี่ก๊อกสองค่ะหนึ่งตกมัน
นี่ก็สองกำลังเศร้า
อ้าว
โอ้นี่ก๊อกสองมาค่ะ
อ้าวแล้วไง มีก๊อกสองด้วย
เอามาพี่
ไป
อะไรล่ะครับก็หายแล้ว
ก็หายแล้วครับหายจากตอนไหน
หายแล้วมายืนข้างมา ยืนกับผมเนี่ยเอามา
ไปเร็วเดี๋ยว
นิสัย
เดี๋ยวถ่าย
นิสัยดีค่ะ
พ่อใหญ่
ช่องอะไรครับ
ไหว้เขาก่อนขอบารมี
พังอุ้มบุญครับสวัสดีครับ
ครับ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  อาเต้เอ้ย
ไปดิเร็ว
อ้าวพ่อใหญ่
มองกล้องมองกล้อง
เอ้ยตัวเองมาสิ มาสิ
ไม่เอาพี่สิไทย
พ่อใหญ่
โมเป็นอย่างหรอ
เอาเดิน พ่อใหญ่ขอบารมีนะครับ
สวัสดีครับพวกเราในช่อง Family สีไทยนะครับ
อันนี้เราปลูกเองหรือว่าเราไปหาที่อื่นเลย
นี่หรอ
ใช่พวกยาก
เราปลูกเองครับ ก็มีแจกด้วยอะไรบ้างนี่นะ
ไปที่ติงไปกินบ้างที่ทีมาแล้วอะ
ไม่เอา
นะมาใครกันบ้างไป
ดูมงคลได้ไหม ไปดูมงคลไหมล่ะ
เรื่องมงคล
ไป อย่าน้องคน
ย่านอ้าวทีนี้ไม่ย่าน
อย่างนั้นคน
จะดีมงคลขี้ดื้อ
ดื้อเหรอ เปิดมันรู้ทุกอย่างแสดงมันมาที่นี่บ่อยใช่ไหม
ดูคลิปทุกวัน
อ้าว
ดูทุกช่องดูทุกวัน อัปเดตตอนไหน
ที่นี่เหรอ
อ้วนแห้งปีนี้
โอ้นึกว่านึกว่ามาที่นี่บ่อยนึกว่ารู้กันเลย
เนี่ยกำลังลง
อันนี้เคยไปเดินดูเฟซด้วยค่ะ ดูเฟซ
พาไปดู
เคยดูไหมคะ
ไม่เคยดู
ช่องสาม
อันนี้อยากที่เขาแดงกับองค์บากนี่เหรอใช่ไหม
องค์บากนู่น
อันนี้ต้มยำกุ้งก่อน
อันนี้ก็เล่นครับเล่นคู่กันเนี่ยกับลุงเสกอะ ภาคสาม
วันนี้ก็มี เอฟ ซี มาเยี่ยมนะครับ
เล่นสามสี่เรื่องไปเลยครับ องค์บากสามแล้วก็ คาบดิน เล่นแบบ
หลังจากที่พ่อใหญ่ตกมันนะครับ
เล่นเป็น
ก็มี เอฟ ซี นะครับมาเยี่ยม
อันนี้เรารัด
มาถ่ายรูปกันนะครับ
ไอ้งาเขาเพื่ออะไรครับเนี่ย
ก็ที่เห็นปอกขานะครับ
เพื่อป้องกันงาครับผม
เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
มันชนกันใช่ไหมอย่างนี้มันชนกันใช่ไหม แล้วงาเขาหลุดออกไป
<laughs>
มันยาวอย่างนี้เนาะ
ใช่
อ๋อต้องมีการตัดด้วยเหรอครับนี่ไง งาต้องมีตัดไหมครับ
ตอนนี้พ่อใหญ่ก็ยืนกินหญ้าชิวๆครับวันนี้
ก็ตัด ตัดออกบ้างอะไรบ้างนะไม่ให้มันยาวมาก พอที่จะ
ยืนเล่นไป
สะดวกกว่าเดิม
งาเขาก็มีคุณค่าเขา มีมีคุณค่าภาษาเครื่องราง
นี่ งาช้างมันต้องอยู่กับช้าง
ไม่ใช่ของเครื่องรางขอโทษนะอันอันนี้อันนี้ใช่เป็นงาไหม
บุญบารมี
เป็นงาเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อครับครับ สวยนะผมขอขอจับหน่อยนะครับ มันก็เป็นเป็นสิ่งมงคลอยู่แล้วนะ แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย เป็นว่านหรือเป็นอะไรต้นไม้
คือคือคือไม้
คือไม้อย่างนี้เหรอครับ
ระวัง ระวังปลูกมันปลูกเองตามธรรมชาตินะ เป็นเครื่องราง ความเชื่อศรัทธา ครับสวัสดีครับผม ในมื้อนี้ก็ดีใจหลายหลายครับ พ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายาม มื้อนี้
ไปไปไปเราทั้งไปไปตัว เราสองคนน่ะเอาแม่ขึ้นก่อน ไปเอาแม่ขึ้นก่อนเลย
หลอดหลอดหลอดความ
เอาหลอดบ่ล่ะสิพาหลอด
ไปชีวิตจะได้รุ่งเรือง
บ่ยากดิล่ะหลอดสิพาหลอดตัว
ไป ไปเดี๋ยวพี่นำก่อน
ไป
ท้องบ่
เองก็ตามตัวพี่ไปด้วยสิ
บ่หูทองบ่
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้ทอง
บ่ได้ท้อง
บ่ท้องออกลูกไง
ยังไม่ได้แต่งงานเลยครับ
เอาเหรอ
ครับยังครับ
แม่ไปแม่เจ้านะ
ไปไปไปรอด
ไปดิไป
มา
ไปจะได้ออกลูกเอง
อุ้ยบอ อุ้ย
ไปน้ำหนาไปควัน
เอามามามา
น้องบอ
ไปไปพี่เขาพารอดว่า
มาไหม
ก็ไปด้วยกันเนี่ยไปด้วยกันหมดเลย
มีหยังดอกอยู่น้ำค้าง พี่รอดบัวบานมาแล้วเมื่อเช้า
ก็ลดอีกก็ไม่เป็นไร
รอดอีกไม่ได้
เออ
ได้รอดอีกก็ได้
มา
เอามา
ไป
ผมเป็น
เอา
ไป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 
ผู้นำเองมา มา เร็ว เราต้องตามควานช้างเขานี่เนี่ย
ไปตามควันเลยครับ
พยายขอรอดเลยนะ
มาแม่
ครับ
ให้น้องไปแล้วอยู่บอกพี่
พยายขอรอดนะ
ไปไปเอา
โชคมีลาภนะ
ถอดรองเท้าเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องถอดได้
อ่ะมาเร็ว
เดี๋ยวรอก่อน
เอาอะไรกัน
ตั้งจิตตั้งใจเด้อ พ่อใหญ่มีบารมี
ผู้ชายคนหนึ่ง จับสองเครื่องเลยด้วย
กูถ่ายบอกว่าสั
เออไทยไทยไว้ไทยไว้
ไอ้มามามาเดี๋ยวนะ
จ้ะ
จับสองเครื่องใช้กันเลยเดี๋ยว
เอามาเถอะไปใกล้ๆเราจะได้ต่อกันไม่ใช่มันต้องต่อกันไง
เออ เป็นภรรยา
จับประคอง
เล็กจับเขาไว้ เออก็ได้ต่อกันไง จับต่อต่อกันเนี่ย ก็เราจะทำการลอดท้องมันไงขอบารมีท่านไง
ครับ
เปิดโชคชะตาเอออะไรเงี้ยจะได้มีโชคมีลาภพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ
เอา action แล้วครับหนึ่งสองสาม
พร้อมเนาะ
ครับพร้อมแล้วครับ
สาธุสาธุสาธุเด้
สา ธุสาธุเด้ออ้าว
อแด่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระครูประกำพระครูมาเทาพระครูมาหลวงกำลวงไอเจียงมาสดับมาเสดียงมามะมาจาตุปตับคุดะคุจะคุเตยเด้อในสมสาคุ้มครองปัดคุ้มครองเจ้าพานาซาเอ้ยหนุเทาหนุตวดหนุกอยเอ้ยหนุกอยเหล่าหนุตวดตู้ ประกำสุตกลางประกำสุสำรองเอ้ยเนี่ยขอจนดลบันดาลประทานพรเด้อแซมไซนาดุนทางจุลู จังหวัดโลเอ็ดแน่จุดเทือบุญบารมีในพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI ก็อันโชคอันลาภเด้อพ่อใหญ่เอ้ยแน่
ไม่พยายกลางขาเลย
อันสุนันพรนะอันวาจาว่าถ้าเกิดมังมีสิสุขมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้สมคำมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อ
ครับ
สามรอบครับผมเอา
สามรอบเลยครับ
ครับมาครับ
เอาครับรอบหนึ่งครับมา
เอามาเด้
ครับอ่าพ่อใหญ่อ่าพ่อใหญ่
อรอบสร้างมาเลยหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
อ้าว อ้าวหมดโรคภัยนะพ่อใหญ่นะ
เสนียดจะไล่ให้สร้างพลายสีทับไทยปัดเป่าเอาไปถึงในดงในป่าเด้อเอาแต่โศกแต่ลาภเข้ามา
อ่า เออครับครับ
ความเจ็บยายได้ความไข้ยายให้มีอ่ะอีกสองรอบให้อยู่ดีมีแห้งไปทางไหนมีแต่คนรักคนหลงคนนิยมชมชอบคนฮักคนหอมคนเมตตากรุณา ยิ่งนาก็นักนะศัตรูโมมันเจนเจอบะเจนระเปิลคุ้มครองตลอดปลอดภัยโชคดีมีชัยเด้อพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เอ้ยแน่อันจุนันพอเด้อพ่อใหญ่เอ้ยแน่ อันสุขอันลาบเนาอันนักนะศัตรูโมมันเจนเจอบะเจนระเปิล
ครบแล้วยังครบแล้วมั้ย ครบแล้วเนาะ
ทำมาคาขึ้นเด้อแน่มันมีสุขมีความสุขความเจริญอายุเวงเฮงเจริญ
อ่า ครบแล้วละสามรอบแล้ว
อ่า สาธุสาธุสาธุ คำคูณจริงจริงพ่อใหญ่เอ้ย อ่าเสร็จแล้วครับผม พ่อใหญ่ให้โชคให้ลาภมันมันมันรวยรวย เนาะ เอา ขาหลอดท้องช้างแล้วนะครับผมในวันนี้ โชคดีมีลาภ
มาสิมาช่วยกันสิเอาทำบุญมาลุงมาลุง ลิง เอา เอา
อ๋อจะบูชาครู
ครับอ่ะ
ก็หน้าช้างเลยครับ
ฮะ
ถวายหน้าช้างเลยครับ
ไว้นะช้างอ่ะ
อ่าให้พ่อใหญ่หน้าช้างอธิษฐานก่อน สาธุเด้อเท้าเอ้ยเนี่ยนะบูชาครูเชชาหันช่างเนี่ยก็เรามีแต่ความสุขความเจริญเด้
โอ้ยมีแบ่งย่อยปะ
อ ยืมทำมาให้เลย
เอาเอาพ่อใหญ่
เก็บเก็บเก็บ
เอาพ่อใหญ่เก็บตังค์นะครับพ่อใหญ่ครับ เออพ่อใหญ่เก็บตังค์นะครับอ่าครับ
สาธุ
สาธุนะครับ
เก็บมาเก็บเก็บเก็บบัวสู้สู้
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ก่อนครับ ครับ กลับไปครับ กลับไป
ขอให้ร่ำรวยเก็บมาเก็บเก็บบัวเก็บ
เอาเก็บครับพ่อใหญ่เก็บตังค์แล้วพ่อใหญ่เร็ว
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
ตังค์
ก่อนถึงก่อน
ให้รับชมกันเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืม
เก็บยังเหลือ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับอ้าวพ่อใหญ่ครับเอา หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะ
สำหรับใครที่อยากจะมาเยี่ยมชม
เอาถึงบัวสู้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 
อยากจะมาลอดท้องช้างก็มาได้นะครับยินดีต้อนรับนะครับผมครับ
อ่าเปิดคนสุดท้ายแกเหรอ
สวัสดีครับ
อ้าว